สวัสดีจ้า ตอนนี้ถึงบ้านแล้วจ้ะ วันนี้กินพิซซ่า
ใช่ ดู
แถมแถม อันนี้พิซซ่าใส่อะไร ใส่เห็ด
ใส่เห็ดใส่ซาลามีเป็ด
ซาลามิ ซาลามิเผ็ด อันนี้ล่ะ
อันนี้มีเห็ดกับ
กระชอกฟรีใช่ไหม
Carciofi เป็นภาษาอิตาลีภาษาไทย
กระชอกฟรี ไม่รู้ ทุกคนดอกไม้สีม่วงม่วง
นี่ ให้ดู carciofi นี่
<laughs> ชอบกินมาก เนี่ย อาหารอิตาลี
อร่อย
ฉันกินได้แค่พิซซ่า
เอ๊ะ
ที่อร่อยที่สุด
มันไม่จริงมันโกหก
จริง สเต็กได้
แค่นี้ใช่ไหม
อากิน
ถ้าเขียนมาเขียนอันนี้มาเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยไม่มีมั้ง ใครรู้ภาษาไทย คอมเมนต์เลยจ้ะ
ใช่ carciofi
<laughs> กาชอบฟรี
อาร์ติโชก มันเป็นภาษาอังกฤษนะ
ฉันก็ไม่รู้เนาะ บ้านฉันไม่มี
เป็น ดอกอันนี้ดูอ่า carciofi นี่
นี่จ้ะทุกคนภาษาไทยเขาเรียกดอกอะไรนี่นะ
อันนี้มันเป็นใหญ่
อ่าฮะ
ทำไมทำมันแบบนั้น
แต่ใครเห็นกับคอมเมนต์เลยจ้ะ
ใช่ไหมมันมีคนก็รู้ชวน อร่อยมาก ดู
นี่วันนี้ไปก็เห็นอยู่นี่ อันนี้อร่อยมากชอบกินมากจ้ะ ไม่ได้เอามีดมาใช่ไหม
เอาทำไม
หรือตัดมาแล้ว
เอามา ไม่ได้เอามา น้องเอามา ทีนี้ต้องตัดเอง
ว้าว บาง น่ากินมาก
คุณตั้มวิดีโอฉันจะกิน
<laughs> บ้าเหรอ อย่าเพิ่งกินหมด อีกหนึ่งอัน
<laughs> อืม
ฟินใช่ไหม
อืม
โอเค บายบายจ้ะทุกคนจะกินพิซซ่าแล้วเนาะจ้ะ บายบาย ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามและการรับชมจ้ะ